สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
วาววับมากพ่อส่องมูลค่าแหวนเพชรที่ไบรท์ซื้อให้วินวันเกิด เป็นคู่จิ้นสุดฮ็อตขวัญใจของสาววายทั้งเอเชีย และตอนนี้สองหนุ่มบอกเลยว่ามีชื่อเสียงไกลระดับโลกแล้วสำหรับวิน-เมธวินโอภาสเอี่ยมขจร และไบรท์-วชิรวิชญ์ ชีวอารี และเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของวินอายุครบ ยี่สิบสี่ ปี งานนี้หนุ่มไบรท์ก็ได้จัดหนักมอบของขวัญสุดพิเศษให้เป็นแหวนมูลค่ากว่า สี่แสน บาท รู้ราคาแล้วถึงขั้นอึ้งทั้งเอเชียเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้วินยังได้โพสต์คลิปผ่าน Instagram Story โชว์แหวนเพชรวิบวับ พร้อมทั้งเขียนข้อความขอบคุณคู่จิ้นว่า Birthday gift from S I B Bright วี ซี Thank you และแนบอีโมจิหัวใจสีขาวอีกด้วย
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก อี นิวส์ ยี่สิบสี่ ที วี ขอบคุณครับ